แนะนำการใช้งานการควบคุมโรงเรือน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ เริ่มที่โรงเรือนหนึ่งก่อนนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงกลางที่เห็นนี่จะเป็นการตั้งค่าของโหมด auto นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นแผงควบคุม manual mode นะครับ ส่วนการเลือกโหมดเนี่ยก็ให้ติ๊กที่ปุ่มด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้ามันเลื่อนไปทางด้านซ้าย แล้วปุ่มไม่มีไฟแบบนี้ก็คือเป็นโหมด manual นะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนไปทางด้านขวา โดยการกดหนึ่งครั้งครับ กดแล้วปล่อย ปุ่มจะเลื่อนไปทางด้านขวา แล้วมีไฟสีส้มขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าโรงเรือน หนึ่ง ได้เข้าสู่โหมด auto แล้วนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ด้านซ้ายด้านล่างนี้จะแสดงค่าเซ็นเซอร์ต่างๆครับ ก็จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ภายในโรงเรือนหนึ่งแล้วก็เซ็นเซอร์ที่อยู่ภายนอกโรงเรือนนะครับ สามารถดูเปรียบเทียบค่ากันได้นะครับ ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าโหมด auto นะครับ เงื่อนไขของโหมด auto เนี่ยจะมีอยู่แค่สองหลักสองอย่างหลักๆนะครับ ก็คือทำตามเซ็นเซอร์ หรือทำตามเวลานะครับทำตามเซ็นเซอร์เนี่ยจะอยู่ในหน้านี้เลย ส่วนทำตามเวลาเนี่ยให้เข้าไปตั้งในหน้า timer หน้าถัดไปตรงนี้นะครับ การตั้งตามเซ็นเซอร์เนี่ยก็ให้ดูตามแต่ละอุปกรณ์ได้เลยนะครับ โดยที่อุปกรณ์เนี่ยจะแสดงชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไล่ไปเป็นแฟนหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ครับ แต่ละอุปกรณ์คืออะไรบ้างก็ดูได้ที่คู่มือนะครับ โหมด auto เนี่ยจะสามารถตั้งได้ตามความชื้นและอุณหภูมินะครับสำหรับทุกอุปกรณ์เลยยกเว้นตัวม่านเท่านั้นนะครับ ตัวม่านเนี่ยจะทำได้เฉพาะตามค่าแสงอย่างเดียวครับ วิธีดูเนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า แฟนหนึ่ง open แฟนหนึ่ง close ตรงนี้ก็หมายความว่า อันนี้ให้เราตั้งค่าอุปกรณ์เปิด แล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ปิดนะครับ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้แฟนหนึ่งเปิดที่ สามสิบห้า ปิดที่ สามสิบสาม นะครับ เราก็ให้ใส่ไป สามสิบห้า เปิดนะครับ แล้วก็ สามสิบสาม หยุดนะครับ แล้วก็ตั้งไล่ตั้งไปนะครับ โดยที่ให้แฟนแต่ละตัวเนี่ยไล่ทำตามอุณหภูมินะครับ แนะนำว่าให้ตั้งที่แฟนสองและแฟนสามก่อนนะครับ เนื่องจากแฟนสอง สามเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าพัดลมติดตั้งเรียงกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ให้ทำตัว สอง สาม ก่อน ตัว หนึ่ง กับ สี่ ทำตามทีหลังนะครับ ก็จะได้ไล่ตามอุณหภูมิไป โดยปกติให้ตั้งห่างกันได้ที่ ประมาณ หนึ่ง องศานะครับ จากนั้นเราก็กด save อุปกรณ์ก็จะทำตามค่าที่เราตั้งไว้ตามนี้ครับ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็เป็นค่าตัวอย่างเฉยๆด้านล่างนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ต่อไปมาดูในโหมดของ timer นะครับ โหมด timer เนี่ยจะเป็นโหมดอัตโนมัติที่เสริมซ้อนกันกับ auto ปกตินะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอันนี้คือโหมด auto ปกติใช่ไหมครับ ค่าต่างๆจะทำตามทำงานตามนี้ แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเราอยากให้ สมมุติว่าเราอยากจะให้ระบบพ่นหมอกมันพ่นวันละครั้งสองครั้งแค่นั้นนะครับ ก็คือเราไม่ต้องการให้ทำงานตามอุณหภูมิหรือความชื้น แต่ต้องการให้ตั้งตามเวลาทำยังไงนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ หน้า timer นะครับ ปุ่มที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ กดเข้าไปเราก็จะเจอกับหน้าต่างของ timer ที่เป็นโปรแกรมตั้งเวลาเนี่ยทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็จะมีโปรแกรม timer หนึ่ง และก็โปรแกรม timer สองครับ ความต่างก็คือให้เราตั้งที่โปรแกรม หนึ่ง ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราใช้รถแค่วันละครั้งเนี่ยก็ให้ตั้งที่ timer หนึ่งนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับหน้าสำหรับตั้งเวลาตรงนี้ครับ ก็ให้เราไปเลือกเวลาที่อุปกรณ์จะทำงานเนี่ย ตัวอย่างเช่น ให้หาชื่ออุปกรณ์ที่เราต้องการจะตั้งนะครับ ก็เลื่อนลงมาจะอยู่ตรงนี้นะครับต้องการให้อุปกรณ์อะไรทำงานนะครับ โปรแกรมพ่นหมอก เราก็หาตัว Fogger นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเวลาเปิดเป็นชั่วโมงนะครับ ตัวอย่างเช่นต้องการให้มันเปิดตอน สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ปิดตอน สิบโมง สิบโมงสี่สิบนะครับ เปิดทิ้งไว้เป็นเวลา สิบ นาที แล้วเราก็กด save นะครับ อ่า เราทำการตั้งโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะเปิดโหมดเนี่ย ก็ให้เรากลับไปที่หน้า Greenhouse หนึ่ง เมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็ไปเปิดปุ่ม timer ของม่านนะครับ ทันทีที่เรากดปุ่ม timer ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้เลยนะ โดยที่จะมองข้ามค่าเซ็นเซอร์พวกนี้ไปนะครับ จะทำค่าจะทำตาม timer เป็นหลัก จนกว่าเราจะมาปิดปุ่ม timer ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด auto ปกติครับ นี่ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ